ค่ะเด็กๆเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะ ลูกสีเขียวนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ
ค่ะเด็กๆมาดูภาษาไทยนะคะ หน้าที่แปดนะคะคำสั่งเขียนคำจากภาพ มาดูข้อที่หนึ่ง รูปงู เท่ากับเด็กๆเขียนเลยค่ะ งอ อูสระอูขอไข่ตัวเล็ก งออูงู ต่อไปข้อที่สอง รูปหู เด็กๆเขียนเลยหอหีบ ผูกโบ สระอูขอไข่ตัวเล็ก ต่อไปสระอู ข้อที่สามสระอู เด็กๆเขียนเลย อ อู อู ต่อไปข้อที่สี่ เด็กหญิงกำลังนั่งดู โทรทัศน์ เด็กๆก็เขียนดู ดอ อู ดู ต่อไปรูปปู เด็กๆก็เขียนเลยค่ะ ปอปลาหางยาว ปอ อู ใส่สระอูนะลูกนะ ปออูปูนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไร ชูมือ ก็ชอช้างเลยค่ะ หางยาว ชออูชู สระอูทั้งหมดเลยนะลูกนะ เห็นไหมคะ ต่อไปมาดูข้างล่าง โยงเส้นจับคู่คำกับลักษณะนามให้ถูกต้อง มาดูคำที่หนึ่งนะคะ ม้า ม้าเขาเรียกเป็นตัว มีอยู่สองอันนะลูกนะ ตัวนะคะ เด็กๆโยงอันไหนก็ได้นะลูกนะ คุณครูจะลากมาตรงนี้ อ่า แบบนี้ ตออัวตัว นี่ม้าเป็นตัว ต่อไปดอกไม้ ดอกไม้เขาเรียกเป็นดอก ดออกอดอก นี่คำนี้ เด็กๆหาคำที่เหมือนอันนี้ก็คือตัวนี้ ดอเด็กออ่างกอไก่ โยงเส้นเลยค่ะ นี่ ต่อไปผ้า ผ้าเขาเรียกเป็นผืน ผออือนอผืน นี่ตัวนี้ ผอพึ่ง สระอือนอหนูลากไปเลยค่ะ ต่อไปเก้าอี้ เก้าอี้เรียกเป็นตัว เก้าอี้ที่เรานั่งเรียนหนังสือเนี่ยลูก นี่อันนี้ ต่อไปเรือ เรือเขาเรียกเป็นลำ ลอลิงสระอำ ตัวไหนคะ ไอ้ตัวนี้ลอลิงสระอำ ลากมาเลยค่ะ ต่อไปแตงโม แตงโมเรียกเป็นผล ผอโอลอผล นี่เห็นไหมคะ ผอลอผลนี่ ต่อไปสุดท้ายดินสอ ดินสอที่เด็กๆเอาไว้ใช้เขียน เขาเรียกเป็นแท่ง แอถอไม่เอกงอแท่ง ลากไปเลย เสร็จแล้วเด็กๆมาระบายสีค่ะ งูระบายงูก่อนนะลูกนะ หู นี่แบบนี้เลยค่ะ